สวัสดีค่ะ นี่คือ @Andaman นะคะ วันนี้ขวัญอยู่ที่ตำบลเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 100 ปีของจังหวัดภูเก็ตค่ะ ที่นี่คือตำบลราไวย์นั่นเองนะคะ จุดที่ขวัญยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าท่าเทียบเรือหาดราไวย์ค่ะ ซึ่งเป็นสะพานที่ก่อสร้างขึ้นมาแทนสะพานเก่าที่ชำรุดไปนั่นเองค่ะ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งท่าเทียบเรือที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตนะคะ หากต้องการเดินทางไปยังเกาะแก่งต่างๆ ในภูเก็ตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะเฮ เกาะบอน หรือว่าเกาะราชานะคะ และสำหรับรายการในวันนี้นะคะ ขวัญจะนำผู้ชมนะคะ ไปรู้จักกับวิถีชีวิตตัวตนความเป็นชุมชนราไวย์รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆของราไวย์นะคะ จะมีที่ไหนบ้างนะติดตามจากรายการในวันนี้ได้เลยค่ะ ตำบลราไวย์เป็นตำบลเก่าแก่ตั้งมานานแล้วไม่น้อยกว่า 100 ปี ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองภูเก็ต ประกอบด้วย 7 หมู่บ้าน อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองภูเก็ต 11 กิโลเมตร มีพื้นที่กว่า 14,000 ไร่ ชาวบ้านในพื้นที่ราไวย์มีอาชีพหลักทำสวน รับจ้างทั่วไป ทำประมง และบางส่วนค้าขายรวมถึงเลี้ยงสัตว์ค่ะ
ซึ่งเห็นได้ว่าวิถีชีวิตของประชาชนในตำบลราไวย์เนี่ยส่วนหนึ่งก็ทำประมงนะครับประมงพื้นบ้าน แล้วก็ทำในเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวนะครับและตอนนี้เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนที่ชายหาดราไวย์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีชาวบ้านเนี่ยประกอบการขายอาหารนะครับทำธุรกิจทางท่องเที่ยวทางทะเลด้วยแล้วก็มีประมงด้วยครับผม
ตำบลราไวย์มีหมู่บ้านชาวไทยใหม่มอแกน ที่มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่เป็นเวลานานแล้ว เป็นกลุ่มชนที่มีเอกลักษณ์ ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับทะเลค่ะ ชุมชนชาวไทยใหม่ที่ราไวย์มีคณะกรรมการปรับปรุงคุณภาพชีวิตชุมชนชาวไทยใหม่บ้านราไวย์เข้ามาดูแลสภาพปัญหาความต้องการ และสิ่งที่จำเป็นของชุมชนค่ะ ชาวไทยใหม่ราไวย์มีจำนวนครัวเรือน 363 ครัวเรือน ประชากรรวมทั้งหมด 2,518 คนค่ะ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน ค้าขายและรับจ้าง มีจุดแข็งของพื้นที่คือการอยู่รวมกันของพี่น้องในชุมชน ที่มีการรักษาวิถีชีวิตประเพณีดั้งเดิมเอาไว้ สำหรับชุมชนชาวไทยใหม่ตำบลราไวย์ ทางเทศบาลตำบลราไวย์ได้ให้การสนับสนุน วัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ ก็คืออาชีพการประมงชายฝั่ง อาชีพการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ชุมชนชาวเลหรือว่าชาวลักละโวยนะครับอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตชุมชนที่มีมายาวนานนะครับถือว่าเป็นกลุ่มแรกๆนะครับที่เข้ามาอยู่ในราไวย์ด้วยนะครับแล้วก็ มีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม
บริเวณแห่งนี้นะคะเป็นตลาดสดสำหรับจำหน่ายอาหารทะเลสดๆนะคะ มีทั้งกุ้งหอยปูปลารวมไปถึงผักสดๆมากมายเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็จะมีชาวไทยใหม่นะคะ รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าในละแวกนี้ล่ะค่ะนำสินค้าสดๆนะคะ มาวางจำหน่ายกันให้นักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาเที่ยวที่ราไวย์นะคะ ได้แวะซื้อหาติดไม้ติดมือกลับบ้านกันค่ะ ทุกๆวันนักท่องเที่ยวหรือประชาชนในเขตพื้นที่ราไวย์และใกล้เคียง จะออกมาหาซื้อปลาและอาหารทะเลสดใหม่ จากตลาดปลาที่หมู่บ้านชาวไทยใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ปลายสุดด้านตะวันออกของหาดราไวย์ตลอดทั้งแวะซื้อหาของฝากของที่ระลึกมากมาย ตลอดสองข้างทางจะมีร้านค้าเล็กๆ จำหน่ายสินค้าสำหรับเป็นของฝากมากมายค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเป็นตลาดปลาตลาดซีฟู้ดที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตด้วย นักท่องเที่ยวที่มาแล้วเนี่ยก็ต้องไปแวะรับประทานอาหารสดๆกันที่นั่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดขายจุดหนึ่งของตำบลราไวย์ด้วยครับผม
หาดราไวย์ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกจากปลายเกาะด้านทิศใต้ ชายทะเลบริเวณนี้ไม่เหมาะในการว่ายน้ำเนื่องจากน้ำตื้น แต่มีภูมิทัศน์ที่สวยงามเหมาะสำหรับการนั่งปิกนิกภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ที่นี่เป็นจุดให้เช่าเรือหางยาวสำหรับทัวร์เที่ยวชมเกาะแก่งที่อยู่เรียงรายรอบนอกเกาะภูเก็ตค่ะ หาดราไวย์เป็นชายหาดที่กว้างรองจากหาดป่าตอง เป็นชายหาดที่มีร้านอาหารอยู่จำนวนมาก เป็นที่นิยมในการรับประทานอาหารริมทะเลของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะ
หาดราไวย์ตอนนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่มีการ เจริญเติบโตทางด้านการท่องเที่ยวนะครับก็มีการพัฒนาในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ในทุกๆปีเนี่ยน้ำทะเลก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจะมีเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับน้ำก็ จากเมื่อก่อนที่ห่างฝั่งเยอะตอนนี้ก็เซาะเข้ามาจนถึงริมตลิ่งนะครับซึ่งทำให้เทศบาลเนี่ยก็ต้อง สร้างแนวเขื่อนป้องกันน้ำเซาะตลิ่งเข้ามานะครับซึ่ง ส่วนหนึ่งเนี่ย ก็เป็นแนวตลิ่งที่ทางเทศบาลเนี่ยได้ทำขึ้นนะครับเพื่อป้องกันน้ำเซาะตลิ่งเข้ามาแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นชายหาด กิจกรรมหลักๆที่หาดราไวย์นะครับเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยนะครับก็มา พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็จะมีมารับประทานอาหารนะครับแล้วก็จะเมื่อก่อนเนี่ยหาดราไวย์เป็นที่ขึ้นชื่อสำหรับ คนที่มา เที่ยวกันเป็นครอบครัวนะครับมานั่งรับประทานอาหารกันเป็นกลุ่ม นะครับแล้วก็สามารถมา เล่นน้ำได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย น้ำทะเลเองก็ไม่อันตรายนะครับไม่ลึกมากนะครับแล้วก็มีวิถีชีวิตของชุมชนมีร้านอาหารชาวบ้าน
สำหรับหาดราไวย์นั้นอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 16.5 กิโลเมตร จากวงเวียน 5 แยกฉลอง ตรงไปทางเส้นทางถนนวิเศษ เลยหาดแหลมกาไปเพียงประมาณ 500 เมตร หาดจะอยู่ฝั่งซ้ายมือหรือหากมาทางหาดในหาน ขับมาตามถนนสายหลักประมาณ 3 กิโลเมตร หาดก็จะอยู่ทางขวามือสามารถเดินทางไปถึงหาดได้ทั้งรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ด้วยค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าหาดปากบางนะครับ ซึ่งจะเป็นชายหาดที่เชื่อมต่อกับหาดราไวย์นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแรกๆของจังหวัดภูเก็ต เมื่อก่อนเนี่ยใครที่มาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตก็ต้องมาที่หาดราไวย์แห่งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ชายหาดที่สำคัญ เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดภูเก็ตอันดับต้นๆ ของที่นี่เลยนะครับครับ ก็ถือว่า ในตำบลราไวย์เราก็ถือว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญหลายที่ด้วยกันนะครับ ที่ขึ้นชื่อที่ทุกคนมาแล้วจะไม่ไป เยี่ยมเยือนเลยไม่ได้ก็คือแหลมพรหมเทพนะครับ ที่ทุกคนมาแล้วก็อยากจะใฝ่ฝันที่จะไป แหลมพรหมเทพกันเพื่อ ชมพระอาทิตย์ตกน้ำในยามเย็นนะครับ
แหลมพรหมเทพอยู่ทางตอนใต้สุดของเกาะภูเก็ต ชาวบ้านเรียกกันว่าแหลมเจ้า อยู่ห่างจากหาดราไวย์ประมาณ 2 กิโลเมตร แหลมพรหมเทพเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากบรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิยมมาดูพระอาทิตย์ตกน้ำในช่วงยามเย็น เพราะที่นี่เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกน้ำที่สวยที่สุดค่ะ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ขวัญบอกผู้ชมในช่วงต้นรายการก็คือที่นี่ค่ะแหลมพรหมเทพนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงามค่ะ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกน้ำที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ ซึ่งแต่ละวันเราจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะคะ แวะเวียนมาชื่นชมความสวยงามมาดูพระอาทิตย์ตกน้ำที่นี่เป็นจำนวนมากนะคะ และที่สำคัญค่ะแหลมพรหมเทพเป็นจุดชมวิวที่เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกด้วยค่ะ แหลมพรหมเทพมีแนวต้นตาลลาดลงสู่ปลายแหลมเป็นโขดหินที่สามารถเดินลงไปถึงปลายแหลมพร้อมกับวิวน้ำทะเลสีเขียวมรกตและสามารถเห็นเกาะแก้วอยู่ทางด้านหน้าแหลม ทางขวาจะเห็นแนวหาดทรายของหาดในหานเห็นเรือยอชต์มากมายจอดลอยลำบริเวณหาดยะนุ้ยด้วยค่ะ อีกฟากหนึ่งของแหลมพรหมเทพนะคะก็จะเป็นจุดชมวิวสวยๆอย่างด้านหลังขวัญที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นจุดชมวิวที่มีเรือยอชต์มาจอดมากมายเลยล่ะค่ะซึ่งจอดบริเวณหน้าหาดยะนุ้ยนั่นเองนะคะซึ่งหาดยะนุ้ยค่ะเป็นหาดที่มีความสวยงามเป็นหาดเล็กๆอยู่ไม่ไกลจากแหลมพรหมเทพมากนักค่ะ นอกจากนั้นแหลมพรหมเทพยังเป็นที่ตั้งของประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพที่ตั้งตระหง่านท่ามกลางแหลมที่ล้อมด้วยหาดทรายสีเขียวมรกตสวยงามทีเดียวค่ะ ประภาคารแห่งนี้สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี มีขนาดความกว้างที่ฐาน 9 เมตร สูง 50 ฟุต โดยจะมีแสงไฟจากโคมของประภาคารที่สามารถมองเห็นได้ไกลในระยะถึง 39 กิโลเมตร สำหรับภายในประภาคารก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมงานแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การสร้างประภาคารและแสดงเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นด้วยค่ะ หาดในหานเป็นหาดที่อยู่ถัดจากแหลมพรหมเทพขึ้นไปทางทิศเหนือ หาดในหานมีชายหาดยาวเพียง 700 เมตร หาดในหานมีหาดทรายขาวเม็ดทรายเล็กละเอียด เป็นที่สำหรับนอนพักผ่อนอาบแดดของชาวต่างชาติ แวะมาพักผ่อนเล่นน้ำ ทำกิจกรรมหน้าหาดเป็นจำนวนมากค่ะ จุดเด่นของหาดในหานนั้นอยู่ที่เรือยอชต์จำนวนหลายสิบลำมาจอดลอยลำหลบคลื่นอยู่ที่หาดนี้ เนื่องจากหาดในหานมีแนวแหลมกันคลื่นทั้งสองด้าน หาดในหานนะคะเป็นชายหาดเล็กๆค่ะอยู่ไม่ไกลจากแหลมพรหมเทพมากนักนะคะ เมื่อเราเดินทางมาถึงหาดในหานเราจะเห็นว่าหาดที่นี่นั้นมีความสวยงามเป็นธรรมชาติมากๆ และที่สำคัญนะคะมีหาดทรายที่ขาวเนียนละเอียดนุ่มเท้ามากเลยล่ะค่ะ และในช่วงยามเย็นแบบนี้นะคะ เราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะคะ นิยมมาพักผ่อนชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติรวมถึงมาเล่นกีฬาที่บริเวณนี้ด้วยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะที่หาดในหานแห่งนี้นะคะ เป็นหาดที่มีความสวยงามเมื่อมานั่งมองพระอาทิตย์ตกน้ำนะคะ ซึ่งสวยงามไม่แตกต่างจากแหลมพรหมเทพเลยล่ะค่ะ หาดในหานเป็นหาดที่น้ำทะเลใสไม่แพ้หาดอื่น แต่มักจะมีคลื่นแรงพัดเข้ามาทำให้น้ำขุ่น ในวันที่คลื่นแรงนั้นจะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นเซิร์ฟบอร์ดและเรือใบที่หาดนี้ค่ะ ถึงแม้หาดในหานจะเป็นหาดขนาดเล็ก แต่ก็ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติ ซึ่งหาดในหานนั้นเป็น1ใน 3 ชายหาดยอดนิยมสวยและน่าเที่ยวของเอเชียด้วยค่ะ นางบาบาร่า เมซิงซีฟประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาด TripAdvisor เปิดเผยข้อมูลว่า จากผลการสำรวจรีวิวของนักท่องเที่ยวบนเว็บไซต์ TripAdvisor โดยจัดรางวัล Traveler Choice ให้ชายหาดทั่วโลก เพื่อเป็นสัญลักษณ์แนะนำนักท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตมีความงามที่โดดเด่นมาก ซึ่งติดอันดับ 10 อันดับสุดยอดชายหาดในเอเชีย หาดในหานจังหวัดภูเก็ตเป็นหาดที่น่าเที่ยวติดอันดับ 1 ใน 3 ของเอเชียด้วย สำหรับ Traveler Choice Award สุดยอดชายหาด คัดสรรจากรีวิวของนักท่องเที่ยวทั่วโลกทั้งในแง่ปริมาณและคุณภาพของความคิดเห็นตลอดปี 2557 10 อันดับชายหาดน่าเที่ยวในประเทศไทย อันดับหนึ่งก็คือหาดในหานจังหวัดภูเก็ตเช่นกันค่ะ ที่หาดในหานนะคะก็จะมีลากูนสีเขียวมรกตแบบนี้อยู่ด้วยค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ มาเล่นน้ำกันเพราะว่าไม่มีคลื่นแล้วก็ตื้นนั่นเองนะคะ ซึ่งลากูนบริเวณตรงนี้นะคะ ก็เกิดจากน้ำทะเลที่หาดในหานนะคะ ไหลลงมาสู่ลากูนตรงนี้ค่ะทำให้เกิดเป็นบึงน้ำขึ้นมานะคะ และน้ำจากลากูนตรงนี้นะคะ ก็จะไหลลงไปตามทางระบายน้ำนะคะ ไปสู่ที่หนองหานต่อไปด้วยค่ะ หาดในหานอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 18 กิโลเมตร หากมาทางหาดราไวย์ขับตามถนนสายหลักมาเรื่อยๆ จะอยู่ห่างจากหาดราไวย์ประมาณ 3 กิโลเมตร หรือประมาณ 10 นาทีค่ะ หรืออีกเส้นทางหนึ่งสามารถขับมาทางหาดกะตะได้เช่นกัน จะมีระยะทางที่ไกลกว่าประมาณ 9 กิโลเมตร หรือประมาณ 20 นาทีค่ะ สามารถเดินทางไปถึงหาดได้ทั้งทางรถยนต์และก็ทางจักรยานยนต์ด้วยค่ะ
แล้วก็ยังมีหาดในหานนะครับ อันนี้ก็เป็นชายหาดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาพักผ่อนกันนะครับ เพราะว่าชายหาดแห่งนี้ถือว่ามีความสงบเงียบนะครับ แล้วก็ไม่มีกีฬาทางน้ำเหมาะสำหรับพักผ่อนแล้วก็เล่นน้ำจริงๆนะครับทำให้เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ติดอันดับจากการสำรวจนะครับของททท.ด้วยครับ เพราะตอนนี้เองเนี่ยทางเทศบาลนะครับร่วมกับทางจังหวัดเองก็พยายาม บริหารจัดการในเรื่องของการดูแลพื้นที่ชายหาดสาธารณะนะครับ ให้ ประชาชนทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงนะครับ แล้วก็ไปใช้บริการได้อย่างเต็มที่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าการบริหารจัดการของทางจังหวัดร่วมกับทางเทศบาลตำบลราไวย์รวมทั้ง มี ฝ่ายที่ดูแลพิทักษ์รักษาชายหาดซึ่งเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วม ด้วยกันนะครับ เพื่อจะดูแลชายหาดแห่งนี้ให้มีความสงบเงียบ แล้วก็ให้เป็นบรรยากาศที่ทุกคนเนี่ยมาสามารถพักผ่อนได้อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ติดกับชายหาดในหาดนี่ก็ยังมีหนองน้ำสาธารณะนะครับ ซึ่งเป็นที่จุดนันทนาการให้นักท่องเที่ยวและก็ประชาชนเนี่ยได้ไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เป็นครอบครัว เป็นกลุ่ม หรือว่ามาเป็นคณะ แล้วก็ ในตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ยก็ไปทำกิจกรรมออกกำลังกายกันได้ด้วยนะครับ เพราะถือว่าเป็นสถานที่ที่มีบรรยากาศภูมิทัศน์สวยงามนะครับ
ใกล้ๆหาดจะมีบึงขนาดใหญ่อยู่ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าหนองหานหรือว่าสวนสาธารณะหนองน้ำในหานเกิดจากน้ำจากหาดในหานในช่องลากูนไหลผ่านใต้ถนนไปยังหนองหานซึ่งเป็นหนองน้ำที่อยู่ทางด้านหลังของหาดในหานไหลมาสู่หนองหานค่ะ ที่บริเวณสวนสาธารณะหนองน้ำในหาดนี้นะคะ จะเป็นจุดออกกำลังกายที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของราไวย์นะคะ เราจะเห็นว่ามีผู้คนที่รักสุขภาพนะคะ นิยมมาออกกำลังกายทั้งมาเดิน มาวิ่งรวมถึงปั่นจักรยานนะคะ ซึ่งแต่ละวันก็จะมีกลุ่มคนมากมายค่ะ นิยมแวะมาชื่นชมความสวยงามรวมถึงมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่นี่เป็นจำนวนมากค่ะ
ความเสน่ห์ความเป็นราไวย์นะครับก็มีอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับเพราะว่าราไวย์เองเนี่ยเป็นเมืองเป็นตำบลที่ มีตำนานนะครับมี การอาศัยอยู่ของพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม แล้วก็พี่น้องชาวเลหรือลักละโวยพวกนี้จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแต่สามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ที่ เป็นจุดดึงดูดของนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับว่าเรามาแล้วเนี่ยเราจะได้พบกับบรรยากาศทั้ง3บรรยากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวเลพี่น้องไทยมุสลิมพี่น้องไทยพุทธก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันแต่ว่าทั้ง3กลุ่มนี้เนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องนอกเหนือจากแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มชาวเลก็ยังไปสามารถเข้าไปชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวเลได้ด้วยครับผม
ความสวยงามตลอดทั้งวันที่เราได้พบเห็นเมื่อเดินทางเข้าสู่เขตเทศบาลตำบลราไวย์เป็นความสวยงามทั้งธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวสวยงามติดอันดับโลก วิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของชุมชนที่มีความหลากหลาย แต่มีความรักความสามัคคี ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยความเป็นพี่เป็นน้อง ดังคำขวัญของราไวย์ที่ว่า ราไวย์เมืองน่าอยู่ ควบคู่แหล่งท่องเที่ยวระดับโลก ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดี มีวัฒนธรรม ก้าวล้ำเทคโนโลยี นี่คือชุมชนราไวย์นี่คือหนึ่งชุมชนต้นแบบชุมชนเก่าแก่ในจังหวัดภูเก็ตค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะเป็นความหลากหลายทางการท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลราไวย์นะคะ มีทั้งวิถีชีวิตชุมชน วัฒนธรรมรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญติดอันดับโลกนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ หลอมรวมกันเป็นราไวย์จนถึงทุกวันนี้ค่ะ หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ